สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาไฟ Daytime Running Light ติดรถมีอาการเสียเหลืองขุ่นขาดตอนนะครับ สามารถปรึกษาเราได้นะครับ B&B Accessories xenon คลองถมเซ็นเตอร์ งานติดตั้ง Daytime Running Light ตัวนี้เรามีให้เลือกหลายรุ่นหลายออปชันนะครับ ยังไงลูกค้าสามารถ inbox มาสอบถามได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ส่งงานตัว Pajero Sport Daylight ติดตั้ง แก้ไขตัวเดิมจากโรงงานนะครับ
บี แอนด์ บี Accessory xenon คลองถมเซ็นเตอร์ สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้ง Mitsubishi Pajero นะครับ มีอาการ Daylight เหลืองขุ่นนะครับ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นแบบเดิมนะครับ เป็น Daylight ตัวศูนย์ของเดิมนะครับ งานติดตั้ง Daylight ตัวนี้นี่มีให้เลือกหลายแบบนะครับ ที่ร้านเรามีหลายออปชันครับ ตัวนี้จะเป็นงานเดิมจากศูนย์นะครับ ก็เส้นก็จะคมชัดเหมือนเดิม แต่ ตัวนี้จะไม่มีรับประกันนะครับ ลูกค้า แต่เราสามารถแก้ไขให้เป็นเหมือนเดิมได้สำหรับที่ลูกค้าชอบ ไฟแบบเดิมครับทวนอีกครั้งนะครับ ตัวนี้ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเป็น Daylight เดิมจากโรงงานครับ ไฟมีปัญหาเสียเหลืองขุ่นขาดตอนสามารถแก้ไขได้นะครับ รับติดตั้งซ่อมแก้ไข Daylight รถยนต์ทุกรุ่นนะครับ ที่มีอาการขาดเสียเหลืองขุ่นหมดประกันศูนย์แล้วเคลมไม่ได้นะครับ เรายินดีให้บริการนะครับ สามารถทักแชทได้ที่ บี แอนด์ บี Accessory xenon คลองถมเซ็นเตอร์ครับ หรือโทรศัพท์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง สี่ สอง สาม ศูนย์ นะครับ ทางช่องทางเพจ บี บี และก็ช่องทาง YouTube Channel สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ